อัปเดตดวงความรักประจำสัปดาห์วันที่ สิบสองถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะสำหรับใครที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ภายในวันที่ สิบหก กันยายนนะหรือว่าตั้งใจดูคลิปนี้ภายในวันที่ สิบหก กันยายนนี่อาจจะเป็นพลังงานความรักของคุณหรือดวงความรักของคุณในสัปดาห์ตั้งแต่วันที่คุณดูจนถึงวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครคิดว่าใช่เลื่อนผ่านได้เลยสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมอด้วยนะคะ อ่ะ ใบแรกโอ้โห ต้องบอกเลยนะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้สำหรับคนโสดนะ สำหรับคนโสดต้องบอกเลยว่ามีเกณฑ์เหลือเกินว่าคุณจะได้พบรักนะเออจะได้เจอคนถูกใจ หรือไม่เนี่ยก็ต้องบอกว่าการเดินทางนะเป็นไปได้ว่าการเดินทางจะทำให้คุณได้พบเจอคนถูกใจหรือเป็นไปได้ว่ากำลังจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณคุณอาจจะได้เจอใครบางคนเข้ามาในชีวิตนะแล้วเขาก็จะมามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณคุณเองก็จะมีความรู้สึกดีๆให้กับเขานะคนที่จะเข้ามานี้นะคือภายในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เจอกันอาจจะโฉบเฉี่ยวกันก็ได้ถ้าไม่ได้เจอกันจังๆก็ต้องบอกว่าอาจจะโฉบเฉี่ยวกันแล้วได้เจอกันแล้วนะส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนเป็นไปได้เหลือเกินว่าสัปดาห์นี้นะความรู้สึกดีแฮะนะ fulfill นะความรู้สึกของคุณกับเขามันเหมือนกับกำลังพัฒนาไปสู่จุดที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น มีโอกาสนะมีโอกาสที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปสู่อีกจุดหนึ่งแล้วนะอะไรที่เคยไม่ชัดเจนมันเหมือนกับเริ่มชัดเจนขึ้นฟ้าสว่างสดใสเนี่ยสดใสมากๆในช่วงเวลาสัปดาห์นี้นะคะขอให้ประคับประคองความรักดีๆไว้นะประคับประคองความรู้สึกดีๆไว้นะคะมีโอกาสที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยเจริญงอกงาม ใครที่หวังว่าให้เขาจริงจังนะหรือว่าจะคิดกับคุณถึงขั้นแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวด้วยกันต้องบอกเลยมีโอกาสมากในสัปดาห์นี้ถ้าคุณคิดดีพูดดีทำดีทำให้ทุกวันเป็นวันแห่งความสุขเวลาอยู่ด้วยกันและทำให้ เอ่อเป็นวันดีๆวันแห่งความสุขวันแห่งความสบายใจมีโอกาสเหลือเกินว่าความคิดของเขาจะเปลี่ยนไปแล้วเขาความจริงจังความจริงใจของเขาจะเพิ่มพูนมากขึ้น ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือมีคู่อยู่แล้วนะใครที่ยังไม่ได้แต่งงานมีเกณฑ์ส่วนใครที่คิดอยากจะมีลูกโอ้โหต้องบอกเลยมีโอกาสและมีโอกาสที่จะได้ลูกแฝดด้วยนะคะเออส่วนใครที่แต่งงานอยู่แล้วมีคู่อยู่แล้วนะคะแล้วก็ความรักความอบอุ่นก็โอเคอยู่แล้วก็ต้องบอกเลยว่าสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกมันเหมือนกับมีเวลาได้อยู่ด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันพักผ่อนด้วยกันทำให้เติมพลังงานดีๆร่วมกันมากขึ้นมากขึ้นความสัมพันธ์แข็งแกร่งนะมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมนะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะใครรับคำทำนายอย่าลืมพิมพ์คำทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับ